วัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชมกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ นะพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหน หรืออยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับ สามารถนี่ทักมาได้เลยนะครับนะนี่ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน QR code Line นะครับนะสามารถทักทาง LINE ได้เลยนะครับ ส่วนพี่ๆที่ไม่ได้เล่น LINE ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับ เบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์ได้นะครับนะแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนี้ได้เลย นะครับ นี่ นะครับ แล้วส่วนช่องทางการชำระเงินเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง และแบบโอนนะครับนะเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะ นี่ วันนี้ก็มีสวยๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ รายการองค์ละ 300 บาททุกรายการนะครับ วันนี้ เป็นรายการองค์ละ 300 บาททุกรายการนะครับนะ พี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนอย่าลืมติดต่อเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะ และ ผมขอฝากนิดนึงนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เรามาชมรายการที่ 1 กันเลย รายการที่1นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองหลวงนะครับนี่ รายการนี้ 300 บาทนะครับ เป็นรายการที่ 1 นะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่2นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านซังนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านซังรุ่นแรกนะครับ2480นะพี่นะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับ เป็นรายการที่2นะพี่นะ ต่อไปรายการที่3นะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปนะครับนะ เป็นเหรียญหล่อจอบ หลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ2478นะพี่นะ นี่รายการนี้300 บาทนะครับ เป็นรายการที่3นะพี่นะ ต่อไปรายการที่4นะครับ เป็นพระเหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโพสิตารามนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวย ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ ปี2521นะพี่นะ รายการนี้300 บาทนะครับ เป็นรายการที่4นะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่5นะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับ อายุ78พรรษานะครับ ปี2479นะพี่นะ นี่เป็นเหรียญเก่านะครับ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับ เป็นรายการที่5นะพี่นะ ต่อไปรายการที่6นะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับนะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่นะนี่ นะครับด้านหลังเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับนะ นี่รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่6นะพี่นะ ต่อไปรายการที่7นะครับ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับนี่เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับมีรอยตะไบนะครับนะนี่ ดูเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่7นะพี่นะ ต่อไปรายการที่8นะครับเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับหรือเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่8นะพี่นะ ต่อไปรายการที่9นะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระหูยาน เนื้อชินเก่านะครับนะเป็นพระเนื้อชินเก่านะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่9นะพี่นะ ต่อไปรายการที่10นะครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะครับนี่เป็นพระเนื้อดิน หลวงพ่อปานเป็นพิมพ์ไก่หางพวงนะครับนะ นี่ ดูนะครับสวยเดิมๆแบบนี้นะครับนะ นี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่10นะพี่นะ ต่อไปรายการที่11นะครับ เป็น พระเนื้อดินหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์ไก่หาง3เส้นนะครับนะเป็นหลวงพ่อปาน นะครับเป็นพิมพ์ไก่หาง3เส้นนะพี่นะสวยเดิมๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่11นะพี่นะ ต่อไปรายการที่12นะครับ เป็น เหรียญพระปิดตาห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญพระปิดตาห่วงเชื่อม นี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นวงเดือนนะครับด้านหลังเป็นวงเดือนแบบนี้นะ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่12นะพี่นะ ต่อไปรายการที่13กันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อมุม วัดปราสาทเยินนะครับนะปี2517นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่13นะพี่นะ ต่อไปรายการที่14นะครับ เป็นพระเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่นะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ รุ่นแรกนะครับปี 2507 นะพี่นะ จังหวัดสกลนครนะครับนะนี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่14นะพี่นะนี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ นี่เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งนะครับนี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงิน เนื้อหาเก่านะครับดูมีรอยตะไบนะครับนะ นี่มีรอยตะไบแบบนี้นะครับเก่าๆเลยเนื้อนะครับนี่ รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่15นะพี่นะ ต่อไปรายการที่16นะครับโห องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนี่ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย นะครับเป็นพิมพ์6ชั้นนะครับเป็นพิมพ์6ชั้นเนื้อจัดๆมันๆแบบนี้นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่16นะพี่นะ ต่อไปรายการที่17นะครับ เป็นนี่เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยเป็นพิมพ์7ชั้นนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์7ชั้น นี่เนื้อหาจัดนะครับผ่านการใช้งานนะครับองค์นี้เนื้อหาจัดนะครับผ่านการใช้งานนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะพี่นะรายการที่17นะพี่นะ ต่อไปรายการที่18นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะครับนะเป็นพระปิดตาหลวงปู่จีน เป็นพระเนื้อผงจุ่มลักนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อผงจุ่มลักนะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่18นะพี่นะ มาต่อไปรายการที่19นะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินจันทบุรีนะครับนะนี่ ปี2518นะครับนี่ มีต่อโค้ดตรงนี้นะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะพี่นะเป็นรายการที่19นะครับ ต่อไปรายการที่20นะพี่นะ เป็นนี่นะครับเป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับองค์นี้เป็น ชินราชใบเสมาเนื้อชินนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่20นะพี่นะ นี่นะครับ พี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับทางไลน์นะครับนี่ นะครับด้านนี้นะครับแบบนี้นะด้านบนนะครับจะเป็นสแกน QR code ไลน์นะครับสามารถทักมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้นะครับนะ นี่ส่วนพี่ๆที่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับไม่เป็นไรโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะ เบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะครับนะสามารถเบอร์โทรนะครับกับ เบอร์ไลน์อันเดียวกันนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือแอดได้นะครับนะ นี่ และเรานะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะ และก็ขอฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมพระเครื่องนะครับนะอัดคลิปมาให้พี่ได้ชมพระกันในราคาแบ่งปันกันแบบนี้นะครับนะ ก็เป็นรายการองค์ละ300 บาททุกรายการนะครับวันนี้องค์ละ300 บาททุกรายการนะครับ นี่ มาเราก็มาชมพระกันต่อนะพี่นะรายการที่21นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะครับเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงปู่สุขนะครับนะองค์นี้ออกเป็นเนื้อสำริดเก่านะพี่นะน่าจะออกเป็นเนื้อสำริดเก่านะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่21นะพี่นะ ต่อไปรายการที่22นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับเป็นเหรียญทรงเสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ2485นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่22นะพี่นะ ต่อไปรายการที่23นะครับเป็นเหรียญ เสมาหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธร2460นะครับเป็นเหรียญทรงเสมานะครับสวยๆเป็นสีทองด้วยนะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่23นะพี่นะ ต่อไปรายการที่24นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกตชโยนะครับเป็นพิมพ์ อกตลอดนะครับนี่ อกตลอดนะนี่อกล่องนะครับนี่ เนื้อหามันๆเก่าๆนะครับมี เม็ดแร่มวลสารชัดเจนนะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่24นะพี่นะ ต่อไปรายการที่25นะครับอันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับปี2510นะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่รายการนี้300 บาทนะครับเป็นรายการที่25นะพี่นะ ต่อไปรายการที่26นะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสีทองนะพี่นะสวยๆเลยนี่สวยคมชัดนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยม นะครับ2467นะครับนี่ ดูนะครับ มันจะสะท้อนไฟหน่อยนะพี่นะนี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่26นะพี่นะนี่ ต่อไปรายการที่27นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็นพระหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ ดูเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่27นะพี่นะ ต่อไปรายการที่28นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรูปไข่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรูปไข่ นี่วัดหนองโพนะครับพ.ศ. 2482นะพี่นะ2482นะครับนี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่28นะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่29นะ นี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับนี่ดูเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะครับ นี่ รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่29นะพี่นะ มาต่อไปนะครับรายการที่30นะครับ ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับนะเป็นพระหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่โอ้โหดูเนื้อเก่านะครับเนื้อหาเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับรายการนี้นะครับ300 บาทนะครับเป็นรายการที่30นะพี่นะ นะครับพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนหรือ อยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทักไลน์มาได้นะครับนะ ด้านบนนะครับจะเป็นการสแกน QR code Line นะครับนะสามารถทัก LINE มาได้นะครับส่วนพี่ๆที่ไม่ได้เล่น LINE ก็โทรเข้ามาสอบถามหรือติดต่อกันได้ที่เบอร์โทร 099-236-3998 นะครับนะสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับนะและเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้ด้วยนะครับเบอร์ไลน์กับอันนี้เบอร์เดียวกันนะครับสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับนะและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้อมพระเครื่องพระเหมานะครับ VIP นะครับมาอัดคลิปให้พี่ได้ชมพระเครื่องในราคาแบ่งปันกันแบบนี้นะครับนะนี่ส่วนช่องทางการชำระเงินเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทางเก็บปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับเก็บปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะนะครับแล้วก็มาเราก็มาชมพระที่เหลือกันนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ2486นะพี่นะนี่เป็นเหรียญลงยานะครับสวยๆแบบนี้นะรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่31นะพี่นะต่อไปรายการที่32นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่น2469นะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ2469ลงยาสีเขียวสวยๆแบบนี้นะครับรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่32นะพี่นะต่อไปนะครับรายการที่33นะครับเป็นหลวงปู่โตนะครับลงยาเป็นพระเหรียญหลวงปู่โตลงยานะครับนะปี2519นะครับนี่นะครับวัดประดู่ฉินพีนะครับนี่เยือนอินเดียนะครับด้านหลังนี่เยือนอินเดียนะพี่นะรายการนี้300 บาทนะครับรายการที่33นะพี่นะต่อไปรายการที่34นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะลงยาสีเขียวนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับปี2510นะครับวัดประดู่ฉินพีรุ่นแรกนะครับนี่รายการนี้300 บาทนะครับรายการที่34นะพี่นะมาต่อไปเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับรายการที่35นะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะครับเป็นพิมพ์ขุดสะเล็กนะครับเป็นพิมพ์ขุดสะเล็กนะนี่เนื้อหามันเก่าๆแบบนี้นะครับนะนี่รายการนี้นะครับ300 บาทนะครับรายการที่35นะพี่นะนี่นะครับ นะวันนี้ก็มีให้ชมทั้งหมด 35 รายการนะครับ ชอบสนใจรายการไหนอย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นไว้เมื่อต้นคลิปนะครับนะ และ ส่วนวันนี้นะครับผมก็มีมาให้ชมทั้งหมด 35 รายการนะ และก่อนจะปิดคลิปก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับส่วนวันนี้ป้อมพระเครื่องพระเหมาก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ